เลือกจะไปโดนแกล้งแล้วก็โดนล้อครับ
โดนแกล้งหนักไหมลูก
กระทั่งแบบแบบแบบไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับ
อย่าให้เจอนะอย่าให้กูเจอนะถ้ามันยังไม่หยุดอ่ะมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆใครที่แกล้งเพื่อนเจอกูเจอกู
แอบชอบแต่เขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
แอบชอบแล้วเขาไม่ชอบตอบพูดเลยดีกว่ามานั่งคิดเองเออเองเอที่เราทำไปทั้งหมดน่ะ <laughs> กูนึกว่ากูแสดงซีรีส์พูดเลยลูกไม่มีอะไรเสียหายโอเคน้องมะม่วงยืนรอนานแล้วนะคะจะล่วงหรือยังจ๊ะมาน้องมะม่วงแนะนำตัวอายุเท่าไหร่ชื่ออะไร
ชื่อตั้นครับอ่าอายุสิบสองครับพี่
น้องตั้นใช่ไหม
ครับไททันครับไททันครับ
อ๋อไททันเออ
อ่า อ่า
จะได้รู้ว่าจู่ๆตั้นมากูงงเลยความหมายจากอะไรวะตั้นโอเคน้องไททันหนูพูดมาเลยลูกคำถามเดิมเลยกับเพื่อนๆเลยปีที่แล้วหนูมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็รู้สึกแย่มากที่สุดในปีที่ผ่านมา
โอ้โห
เลือกจะไปโดนแกล้งแล้วก็โดนล้อครับ
โดนแกล้งในโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ครับ
โดนแกล้งหนักไหมลูก
กระทั่งแบบแบบแบบไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับ
โดนยังไงอ่ะโดนยังไงอ่ะแบบโดนล้อโดนโดนทำอะไรร่างกายไหม
โดนครับโดน
ทำอะไรเขาทำเขาทำยังไงถึงขั้นรุนแรงไหมคะเล่าเลยลูกเล่ามาเลย
ก็มา ต่อยครับโดนต่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เอาขวดน้ำไปทิ้งบ้างอะไรเงี้ยครับแกล้งค้นกระเป๋าบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบรู้สึกแบบไม่อยากไปเรียนรู้สึกแบบท้อเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
อ
กลับบ้านืมาก็ต้องแบบ
มอันนี้ตลอดทั้งปีเลยเหรอลูกหนูโดนตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ <coughs> โดนตลอดเลยอันนี้ก็ย้ายโรงเรียนแล้วครับ
อ๋อแล้วย้ายโรงเรียนมาแล้วโดนไหมครับที่โรงเรียนใหม่
ก็ยังมีบ้างนิดหน่อยครับ
ทำไมเราถึงโดนแกล้งอ่ะลูกเราดูเป็นเด็กเนิร์ดเด็กเรียนหรือว่าเป็นเด็กอ้วนหรือว่าพูดได้นะไม่ต้องอายนะพูดได้นะ
ดูดูดูไม่เข้าพวกกับคนอื่นนะครับ
เราเป็นเด็กแบบพูดไม่เก่งอะไรอย่างนี้ไหมชอบสันโดษอย่างนี้ปะ
ประมาณนั้นครับพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วตอนนี้โรงเรียนใหม่อ่ะเราย้ายได้มานานหรือยัง
เทอมสองเนี่ยครับเพิ่งย้ายมา
อ๋อแล้วเรามีเพื่อนหรือยังครับมีเพื่อนหรือยัง
มีแล้วครับมีแล้ว
อ๋อมีแล้วแต่มีเพื่อนแล้วโอเคแต่ยังมีกลั่นแกล้งกันบ้างแต่ไม่ถึงกับโรงเรียนเดิมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น
แล้วอันนี้ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูรับทราบบ้างไหม
รับทราบรู้แล้วครับแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ปล่อยของเขา
อืม มันถึงคุณครูน่ะเหรอปล่อยไม่ได้เรียกฝั่งนั้นมาตักเตือนหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ครับ ไม่ไม่เลยครับก็ปล่อยไว้เลยเขาก็พูดแบบพูดแนวแบบเออเดี๋ยวจัดการให้แต่เขาก็ไม่ได้ทำครับ
อืมอย่าให้เจอนะอย่าให้กูเจอนะแล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่เราล่ะเอาเรื่องเขาไหม
ไม่ได้บอกครับเก็บเอาไว้ในใจครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญเลยหนูรู้ไหมมันไม่ได้มีแค่หนูบนโลกใบนี้มันจะมีคนที่โดนบูลลี่และ toxic กันที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนเนี่ยเยอะมากๆแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่อันตรายมากที่สุดคือเราไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกคนใกล้ตัวคือวัยของหนูเนี่ยหนูไม่ต้องอายเลยที่จะบอกใครเพราะว่าการกลั่นแกล้งเนี่ยพี่เชื่อนะถ้ามันยังไม่หยุดอ่ะมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันเคยมีนะน้องที่รู้จักกันน่ะเขาโดนหนักมากเลยที่ย้ายโรงเรียนเดิมเพราะอะไรคะเพราะว่ารู้เรื่องนี้เหรอเพราะว่าพ่อแม่รู้เรื่องนี้เหรอ
มีปัญหาในครอบครัวก็ย้ายออกมาแล้วก็สบายใจขึ้นครับ
แล้วแล้วตอนนี้หนูอยู่กับใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไหม
อยู่กับป้ากับลุงครับครับ
ยังไงดีอ่ะพี่ทศ
อืมเรื่องเนี้ยมันมันต้องขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยแหละว่าโรงเรียนอะใส่ใจเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยก็คือคุณครูอะจะบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของเด็กมันเป็นเรื่องของปกติเขาก็มีแกล้งกันแต่เขาไม่ได้มาใส่ใจจริงๆว่าเรา รู้สึกแบบไหนแล้วก็ไม่มีการจัดการที่ดีในโรงเรียน
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากที่สุดเลยนะมันเป็นเรื่องที่แบบกูเกลียดเกลียดเขาว่าลูกฉันเป็นคนดีเด้อมึงกูพูดเลย
ขึ้น อ่าฮะ
ถ้ากูเป็นคุณครูนะกูจะเรียกอีผู้ปกครองอีเด็กคนที่ชอบแกล้งคนอื่นน่ะมาถามเลยแต่ว่าบางคนน่ะพี่โทษพี่เคยเจอไหมเด็กบางคนอยู่ที่บ้านน่ะเป็นเด็กดีจริงๆนะแต่พออยู่ข้างนอกแล้วแม่งจะเกเรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคืออีเด็กพวกเนี้ยมันมันต้องมีวิธีที่ทำให้มันหยุดได้เว้ยจริงๆพี่และถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้ามีสังคมแบบนี้อยู่ในโรงเรียนอยู่ในรั้วโรงเรียนเกิดขึ้นน้องๆฟังพี่นะเรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครสมควรโดนคนที่ควรที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องน้องได้คือผู้ปกครองคนใกล้ตัวน้องพี่เป็นเพื่อนน้องทุกคนอ่ะจะต้องแบบเขาเรียกอะไรว่ามีพลังที่จะปกป้องเพื่อนเว้ยอีเด็กพวกนี้นะกูขอพูดเลยนะถ้าน้องยอมอ่ะแม่งก็จะโดนไปตลอดนะเชื่อพี่มันมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งน้องอาจจะแบบทำเป็นไม่สนใจแล้วก็เลี่ยงแล้วก็ทนจนกว่าจะเรียนจบสองน้องสู้แต่พี่ไม่แน่ใจว่าคำว่าสู้เนี่ยก็คือมันอาจจะเกิดความรุนแรงตามมาซึ่งมันก็อยากจะเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือหนึ่งอย่างที่บอกครับว่าอาจจะทำเป็นไม่สนใจเหมือนที่น้องทำมาตลอดนะตอนนี้กับสองหนูต้องเอาเรื่องนี้ลองพูดคุยกับลุงกับป้าดูไหมถ้าคุยแล้วแล้วเขาไม่สนใจอ่ะมันมันค่อยรู้สึกหนูจะได้รู้สึกแบบแต่จริงๆพี่ว่าเขาน่าจะสนใจแล้วก็ช่วยนะพี่โตคือน้องอ่ะน้องยังเด็กไงเด็กเหมือนแบบไม่กล้าพูดกับครูไม่กล้าอะไรแบบเนี้ยแบบคือพี่มันเป็นไปได้ไหมถ้าน้องแบบไม่อยากให้น้องต้องมีความรู้สึกแบบเนี้ยมันแย่นะเว้ยมึงพี่อะเคยตอนนั้นพี่เรียนมต้นแล้วอันนี้พี่เล่าขอเล่าประสบการณ์ให้น้องไททันฟังเผื่อน้องไททันจะเอาประสบการณ์พี่อะไปปรับใช้ในชีวิตพี่อะเคยเรียนอยู่มหนึ่งแล้วเพื่อนแบบอยู่ในห้องเดียวกันในกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนรักกันนะโดนเพื่อนจากห้องอื่นอะจะมาลุม
เรา อันนี้ อ่าฮะ อืม Okay. อืม
นั่นแหละพี่เด็กเด็กผู้หญิงอ่ะมันก็จะมีเหม็นมีคิ้วมีไม่ชอบหน้ากันใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นอะไรแบบนี้เราก็เลยเดินไปถามเขาว่าเฮ้ยหยุดได้เปล่ากูเป็นนางเอกเอาง่ายๆอ่ะพี่ผู้พิทักษ์อ่ะกูรักเพื่อนอ่ะ เออเราก็เลยไปขอให้เขาหยุดหยุดแกล้งเพื่อนเราได้ไหมหยุดทำอะไรแบบนี้ได้ไหมแล้วเชื่อไหมหลังจากนั้นเขาก็หยุดแกล้งเพื่อนเราแล้วพุ่งเป้ามาที่พี่แทนมันมีช่วงนึงที่พี่หยุดนั้นประมาณสองกับสามอาทิตย์พี่รู้สึกจมอยู่กับความทุกข์แล้วเพื่อนที่เราช่วยเหลือไว้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้พี่อันนี้เรื่องจริงแล้วหนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยหนูไม่เคยเล่าใน stream ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแต่คนนึงที่หนูเล่าให้ใครฟังคือใครรู้ไหมหนูเล่าให้แม่ฟังวันต่อมาแม่ไปที่โรงเรียนเลยไปหาอาจารย์คนนึงแม่พาไปหาครูคนนั้นเสร็จอาจารย์จัดการให้เลยหลังจากนั้นเด็กพวกนั้นมองเราก็แค่ได้แค่มองอ่ะมองแบบตาแข็งๆอ่ะกูไม่ชอบมึงอ่ะแต่ทำอะไรเราไม่ได้นี่คือสิ่งที่พี่เลือกพี่เป็นคนที่ชัดเจนไงอะไรที่เราไม่ชอบพี่จะพูดและเคลียร์ถ้าเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ต้องหาตัวช่วยณตอนนั้นไม่อยากให้ทนไปจนจบอ่ะพี่ทศเข้าใจอารมณ์นี้ไหมคืออีเด็กพวกนี้มันต้องได้รับบทเรียนนะเว้ยมันผิดกฎหมายนะพี่จะบอกให้นะมันอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆในโรงเรียนนะแต่ถ้าเกิดเรื่องมันใหญ่ขึ้นมามากกว่านั้นหนูจะเสียใจไปจนตายนะพี่จะบอกให้การกลั่นแกล้งกันในเรื่องในโรงเรียนมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันอาจจะลามปามไปจนถึงได้แก่ชีวิตได้ในต่างประเทศมีเยอะแยะมากมายแม้แต่ในสังคมไทยเราก็มีที่ไม่ได้ตีแผ่เพราะฉะนั้นหนูอย่าคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กแล้วปล่อยเขาทำร้ายหนูเข้าใจไหมคะหนูจะต้องลุกขึ้นสู้ๆในแบบที่ไม่ต้องใช้กำลังนะลูกสู้ในการที่จะหาตัวช่วยมาช่วยฝากไปถึงผู้ปกครองนะคะดูแลลูกบุตรหลานของท่านให้ดีสอบถามลูกสนใจลูกอย่าสนใจแต่งานมากเกินไปแล้วเด็กก็ต้องสนใจผู้ปกครองตัวเองด้วยพยายามเปิดอกเปิดใจคุยกับพ่อแม่ไม่ใช่มีอะไรก็เก็บไว้แต่ตัวเองแล้วกลายเป็นเด็กเก็บกดหรือว่ารู้สึกไม่ดีแล้วรู้สึสึกว่าไม่อยากไปโรงเรียนพี่ไม่อยากพี่ไม่อยากให้น้องไททันเป็นอย่างนี้เลยหนูอาจจะกลัวหนูอาจจะอุ้ยอาจจะกลัวกลัวหนูฟังพี่นะลูกหนูกลัวในสิ่งที่ควรกลัวและอย่ากลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวหนูไม่ได้ทำอะไรผิดคนที่ผิดคือคนกลุ่มที่แกล้งหนูคนที่ควรโดนลงโทษคือกลุ่มที่แกล้งหนูอย่าให้กูเจอนะเป็นเด็กแถวบ้านกูดัก
Okay. Okay.
กูก็ศูนย์แต่ว่า
น่ากลัวนะพี่
มีคอมเมนต์บอกว่านี่ใช่เบิ้มไหมครับ
เออกูนี่ละกูนี่ละ
<laughs>
หรือตอนนี้หนูอาจจะไม่อยากสู้แต่หนูสู้โดยการที่ไปบอกครูหรือผู้ปกครองนะพี่ขอนะลองคุยก่อนโอเคไหมคะ
ครับผมพี่
ครับพี่เป็นกำลังใจให้
เออเข้มแข็งเข้ม
อ่ะ
ครับ
แข็ง
แล้วสิ่งนี้แล้วสิ่งสิ่งที่เราอยากจะทำในปีนี้อ่ะลูก
ขอบคุณครับ สตรีมเมอร์ครับเป็นสตรีมเมอร์
โอ้ไปในปีนี้เลยเหรอเพิ่งจบป
โอ้
หก เองนะ ถ้าหนูอยากเป็นสตรีมเมอร์นะลูกอืมกูจะแนะนำอะไรน้องดีปะ
ต้องสู้คนก่อน
เออหนูดูพี่เนี่ยหนูดูพี่เนี่ยหนูดูพี่ถ้าให้แนะนำว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์แล้วอยากทำอะไรมาดูพี่มาดูพี่ได้เลย
ต้องสู้คนก่อน
ครับผม
เรียนให้จบก่อนแล้วทักหาพี่เอาเป็นว่าเอาตอนนี้มึงไปสู้อีเด็กเวรนั่นที่ละแกน้องก่อนเลย
ได้ครับ
เออโอเคไหม สำหรับความฝันของน้องไททันนะคะที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์นะคะก็ตั้งใจเรียนตอนนี้ก่อนนะคะเอาปัญหาของเราก่อนนะลูกนะเวลาหนูเศร้าหนูอะไรอ่านตามที่พี่กับพี่ทศบอกก่อนเลยไปเล่าให้ลุงกับป้าฟังโอเคนะครับน้องไททันนะครับเดี๋ยวพี่ขอ ไอ ดี น้องไว้สิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมเกมให้แล้วเพื่อนที่แกล้งหนูอ่ะดู stream อยู่ไหม
เขาก็ดูช่องพี่อยู่บ้างครับ
เออมึงเจอกูบักได้และแกมูนี่มึงเจอกูกูตามไปไม่ยากหรอกสาวเชิงเซากูตามไปถึงบ้านพ่อแม่มึงเลยกูพูดเลย
เฮ้ย แล้วพี่ทศก็จะไปด้วยอยู่ใกล้นิดเดียว
เออ เดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยวจะไปคุยเดี๋ยวจะไปคุยกับพ่อกับแม่น้องเขาเลยเนี่ยใครที่แกล้งเพื่อนเจอกูเจอกู
A few moments later.
เสื้อขาวกอดสลอดเลยซื้อยังอ่ะ
ชื่อกายครับ
<coughs> อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ชื่อกาย
ชื่อกายอีกแล้วเมืองพี่ทศตั้งแต่ stream มามันจะมีคนอยู่สองกายที่ให้ค้างชื่ออ่ะชื่อกายทั้งสองคนเลย
กายนี้ต้องการทางชื่อไหมครับเอ้ยไม่ใช่อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ค้างชื่อไม่ได้ค่ะเพราะว่าปุ่มส่งดาวไม่มี <laughs> โอนเข้าบัญชีโดยตรงก็ได้นะ
สิบแปด
แต่ กายอยู่จังหวัดอะไรกาย
โอเค
กทมครับ
ปีที่แล้วมีอะไรที่เศร้าเซ็งเสียใจรู้สึกแย่ว่ามาเลย
แอบชอบแต่เขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
แอบชอบแล้วเขาไม่ชอบตอบเขาเป็นใครยังไงไหนเล่าก่อนต้องเสือก
ใช่ เพื่อนเพื่อนสนิทนี่แหละเออแล้วก็แบบไปแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้ชอบด้วยแล้วก็แบบทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำทุกอย่างแล้วแต่เขาก็ยังไม่ชอบกับ
ใช่
อื
อืมแล้วเขาเขามีเขามีเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ม
ใช่ถูกต้อง
มันเป็นใครมึงมึงบอกกูไอ้นั่นมันเป็นใคร
อืม
ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อเป็นเพื่อนเหมือนกันเอาแล้วเรารู้อยู่แล้ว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 เพื่อนเราอ่ะชอบผู้หญิงคนเดียวกับที่เราชอบไหม
ใช่ ไม่นะเพื่อน
เข้าใจนะมึงอารมณ์แบบสามคนจริงๆกูว่าในผู้ชายคนนั้นอาจจะชอบมึงก็ได้นะกาย
ใช่
<laughs> พี่ล้อเล่นนะจะได้ไม่เครียด <laughs> มึงอาจจะเป็นวงกลมสามคนไง <laughs>
เพื่อนเรารักนายว่ะเนี้ยเหรอ
พี่ล้อเล่นนะคะพี่ไม่อยากให้ให้น้องซีเรียสแล้วตอนนี้เขามีแฟนหรือยังคนที่เราชอบอะ
อ่า ยังเหมือนกันนะนกเหมือนกัน
อ๋อน้องเหมือนกันสมน้ำหน้ามันสมน้ำหน้ามึงค่ะสมน้ำหน้าค่ะ <laughs> เอาแต่เราก็แบบเราก็ตามจีบเราเราจีบให้เขารู้เลยใช่ไหมว่าเราจีบเขาอะ
รู้รู้ก็มันชัดเจนมากๆเลยทำทุกอย่างแบบเกินเพื่อนมั้ง
พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมอะไรที่เกินเพื่อนขออย่างหนึ่งเช่น
แบบเดินเดินไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเดินไปส่งที่บ้านอะไร
เออโอ้ยกายมึงแม่งกระจอกว่ะมึง
อันนี้คือเกินเพื่อนแล้ว
มึงฟังกูนะ
ใช่ใช่
แม่
กาย
อยากทำใช่
เจ้า
เขาอาจจะอยากคบกับคนที่ชัดเจนไงมึงไม่ใช่เด็กไงเอาอายุตั้งสิบแปดแล้วอะเขาอาจจะรออยู่เหมือนกันจริงๆเขาอาจจะเป็นนินทามึงในกลุ่มผู้หญิงก็ได้ว่าอุ้ยมึงอีห่ามึงกูบอกอย่างสุฟังเนี่ยมาฆ่ากายมาบอกมากูจักทีกูก็ถามอยู่สิเย็นจบแล้ว เขาอาจจะรอก็ได้กายกายมึงมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่ชอบมึงมึงยังไม่พูดว่าชอบให้เขาฟังเลยแค่เดินไปส่งที่บ้านอีใครก็ไปส่งได้ไหมหรอ
ไม่ดูจากการกระทำอะไรอย่างเงี้ย
พูดเลยดีกว่ามานั่งคิดเองเออเองเพื่อนชื่อเอเอที่เราทำไปทั้งหมดน่ะ <laughs> กูนึกว่ากูแสดงซีรีส์ ที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะ เราชอบเอนะ
ทำเพื่อเธอ
เออเราชอบเอนะเอมีใจให้เราบ้างไหมอย่างนี้ก็ได้
นี่
สารภาพรักไปเลยจะจบแล้วจะเรียนจบแล้ว
แต่กาย แต่กายอย่าไปสั้นไปนะ
อย่าสั้นคือ
กลัวกายจะมาบอกว่าเอที่เราเดินไปส่งเอเราชอบเอนะแค่นี้กลัวกลัวมันพูดสั้นๆแค่เนี้ย
ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนกายเคยมีแฟนมาก่อนไหม
เออ
เคยเคยเคย
เออมันก็เคยจีบสาวมาก่อนมีแฟนมาก่อนแล้วคือจะเรียนจบแล้วยังไงมึงต้องได้บอกชอบเขานะเขาอาจจะชอบมึงอย่ามาเป็นแบบเหมือนซีรีส์เกาหลีนะอีดอกแบบแอบชอบกันไม่เคยพูดกันจนโตไปจนมีลูกมีผัวจนแบบจนมาเจอกันก็มาสารภาพแล้วกันว่าเมื่อก่อนฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะเธอไม่เคยบอกฉัน
อืมอืม เออ
อย่างเงี้ยมึงจะเสียใจนะจะบอกไว้ก่อนนะเออดีไม่ดีอาจจะได้ฟังข่าวดีอาจจะได้คบกันก่อนจะเรียนจบก็ได้นั่นแหละกายเชื่อพี่พูดเลยลูกไม่มีอะไรเสียหายตอนนี้หนูก็หนูก็หนูก็รู้สึกเหมือนว่าห่อเหี่ยวจิตใจอยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าคิดว่าเขาไม่ชอบ
ใช่
มันมีแค่สองข่าวมึงหนึ่งอกหักซ้ำซ้อนมึงก็เจ็บซ้ำๆกับสองมึงอาจจะสมหวังก็ได้นะกายเชื่อพี่อืม
ครับจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวลอง
เออ
เอออุ้ยแต่เสียงน้องหล่อมากเลยเนี่ยเสียงนี้ร้องเพลงเพราะแน่เลยร้องเพล่งจีบแม่งเลย
เออ ใช หาโอกาสเหมาะๆพูดความในใจสารภาพไปน้อง
เออ นี่ไงวาเลนไทน์นี่ไงอีดอกสักพักหนึ่งเอแม่งเอาดอกไม้ไปให้คนอื่น <laughs> เออแต่ว่าเราเราเคยพูดกับเพื่อนเราไหมเพื่อนคนที่คนที่ผู้หญิงคนนี้ชอบอะเราเคยบอกเพื่อนไหมว่ากูชอบผู้หญิงคนนี้นะอะไรเงี้ยเคยปะ
เคยบอกแต่แรกแล้วอะ
อ๋อเพื่อนก็เลยไม่ชอบอย่างนี้หรอเพื่อนก็เลยแบบหลีกทางให้อย่างนี้ปะ
ไม่เพื่อนก็มีคนที่ชอบเหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละเชื่อพี่ลองเลยไม่มีอะไรต้องเสียไม่ได้เสียหายถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบมันก็ยังรักษาระยะความเป็นเพื่อนได้อยู่ไงนึกออกไหมเราไม่ได้จู่โจมอะไรที่มันแบบไม่ดีไม่ได้จู่โจมทางกายเราแค่เป็นคำสารภาพถ้าเธอไม่ชอบเราไม่เป็นไรนะแต่แค่เราเคยบอกว่าสิ่งที่เราทำไปคือเราชอบเธอแต่ถ้าดีไม่ดีพูดปุ๊บอาจจะกระโดดกอดก็ได้นะกาย
<laughs> นี่มันซีรีส์อินโดจีนเหรอ
มึงก็เอาให้มันชัดเจนไปเลยมันคลุมเครือมากแล้วเรื่องเรื่องที่อยากจะทำมึงอย่าบอกว่ามึงอยากคบกับคนนี้นะ
น่าจะเป็นหลังๆมากกว่า เรื่องที่อยากจะทำก็แบบอะไรเงี้ยแบบทำเกรดให้ดีแล้วก็แบบใช่แต่ถ้าปีที่แล้วก็เรื่องเนี้ยแล้วเรื่องความรัก
จะสอบเข้ามหาลัยใช่ไหมตั้งใจอ่านหนังสือลูก
Okay.
ครับ
เออเอาเป็นว่าไม่ให้มีเรื่องค้างคาไปสารภาพรัก อี เอ ก่อนเออถ้า อี เอ มัน ไม่รู้ชื่ออะไรแหละถ้า อี เอ มันปฏิเสธรักก็ไม่เป็นไรเราทำใจไว้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาไม่ชอบเราตอนนี้กับสองแต่ว่าเราอย่าไปแบบว่าเราอย่าไปคาดคั้นแบบกดดันนะมันจะเสียเพื่อนนะคะให้ใช้แบบว่าแค่สารภาพรักออกไปตรงๆหรืออย่างนี้ก็ได้มึงสารภาพก่อนเรียนจบวันสุดท้ายก็ได้เสียเพื่อนช่างแม่งไม่ชอบกูกูไม่ขโมยเพื่อนเลยเบนกูจบแล้วอะไรเงี้ยก็ได้จริงๆพี่เอาใจช่วยพี่อยากให้สมหวังนะคะ
ครับ
น้องกาย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะน่ารักที่สุดเลยน้องกายปรบมือให้น้องกายด้วยนะขอให้อวยพรให้พี่กายน้องกายของเราสมหวังในความรักกับ อี เอ นะคะทุกคน
ครับผมส่วนพี่ก็ขอให้น้องตั้งใจในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะฮะขอให้สมหวังเช่นกัน
ครับ ครับ
อืมใช่ขอให้สอบเข้า
ครับ
ครับ
มหาลัยที่เราอยากเข้านะคะ
ครับขอบคุณครับ
มา